สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด อาจารย์เจษงัดหลักฐานยืนยัน บั้งไฟพญานาค แค่ชาวลาวยิงปืนกลางน้ำ แม้จะผ่านไปเป็นสัปดาห์หลังเทศกาลบั้งไฟพญานาค ที่คนริมฝั่งโขงที่จะมารวมตัวกันดูการไหลเรือไฟในช่วงวันออกพรรษา และดูลูกไฟที่พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า ซึ่งตามความเชื่อของคนแถบนั้น มักจะนำไปเกี่ยวโยงกับความเชื่อเรื่องพญานาคอีกด้านหนึ่งก็มีความพยายามจะพิสูจน์ความจริงของบั้งไฟพญานาคอย่างหนัก จากคนที่เชื่อในหลักวิทยาศาสตร์ โดยดอกเตอร์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ หนึ่งในนักวิทยาศาสตร์ที่โพสต์เรื่องดังกล่าวอย่างต่อเนื่อง และเป็นการเปิดวอกับกลุ่มที่มีความเชื่อเรื่องพญานาค ล่าสุดได้โพสต์ภาพหลักฐานและบทความเพื่อพิสูจน์ว่าลูกไฟนั้นไม่ใช่พญานาค ซึ่งภาพล่าสุดถูกระบุว่าบั้งไฟถูกยิงขึ้นจากเรือไฟในแม่น้ำโขง โพสต์ดังกล่าวระบุว่ามีบั้งไฟพญานาคยิงขึ้นจากเรือในน้ำโขง จริงๆหลักฐานเรื่องบั้งไฟพญานาคเป็นกระสุนสองวิถี ยิงขึ้นฟ้าจากฝั่งลาวนั้นมีออกมาเยอะมากตั้งแต่การลงพื้นที่พิสูจน์ของคุณสมภพ ขำสวัสดิ์และเพื่อนๆ เพจพิสูจน์บั้งไฟพญานาคในปีพ.ศ. สองห้าห้าห้า หรือกว่า สิบเอ็ด ปีแล้ว ซึ่งครั้งนั้นมีทีมงานเพื่อนคนลาวช่วยถ่ายภาพและคลิปวิดีโอจากฝั่งลาวด้วย ซึ่งได้หลักฐานชัดเจนว่ามีการยิงกระสุนสองวิถีขึ้นฟ้าจากป่าในฝั่งลาว และเมื่อยิงขึ้นไปแล้วคนไทยที่มานั่งชมในฝั่งไทยก็ส่งเสียงเฮลั่นตามมา ที่สำคัญคือได้รูปที่มีการยิงขึ้นจากเรือไฟที่ไหลผ่านมาด้วย ซึ่งน่าจะทำให้ยิ่งหลอกสายตาผู้ชมได้เนียนขึ้นอีก ว่าลูกไฟมันพุ่งขึ้นจากน้ำในเวลากลางคืนอันมืดมิด ลองอ่านเรื่องราวที่ทีมงานคนลาวเล่าให้ฟังว่าไปเจออะไรมาบ้าง รวมทั้งเห็นคนที่ยิงด้วยในโพสต์ด้านล่างนี้นะครับปลอในรูปประกอบฝั่งซ้ายคือฝั่งไทยที่มีคนมารอดูบั้งไฟพญานาคเต็มไปหมด ส่วนฝั่งขวาคือฝั่งลาวที่ไม่ค่อยมีคนมากนัก ส่วนใหญ่ก็คือมาดูเรือไฟและลอยกระทงในวันออกพรรษา ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ